สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าผู้นำเกาหลีเหนือนายคิม จองอึนได้ส่งสารแสดงความยินดีเนื่องในวันชาติรัสเซียซึ่งเป็นวันที่รัสเซียประกาศใช้รัฐธรรมนูญเหนืออดีตสหภาพโซเวียตพร้อมเน้นย้ำให้การสนับสนุนรัสเซียท่ามกลางปัญหาขัดแย้งยูเครนรัสเซีย ชื่นชมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนำพารัสเซียเอาชนะทุกอุปสรรคกระทั่งสามารถปกป้องเกียรติภูมิและความมั่นคงของรัสเซียมั่นใจความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์ระหว่างกันจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ขณะเดียวกันเขายังแต่งตั้งผู้แทนเจรจาด้านอาวุธนิวเคลียร์คนสำคัญคือแชซอนฮีให้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ โดยแชซอนฮีอายุ 57 ปีเป็นนักการทูตอาวุโสของเกาหลีเหนือ ก่อนหน้านี้เธอดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศคนที่ 1 เธอได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้ทำให้เธอเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสตรีคนแรกของเกาหลีเหนือและเป็นสตรีเพียงไม่กี่คนที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงในรัฐบาล สำหรับแชซอนฮีเคยเป็นล่ามนักวิจัยและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ เว็บไซต์วิกิพีเดียระบุว่าเธอพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและทำหน้าที่ล่ามในการประชุม 6 ฝ่ายและการเจรจาสหรัฐเกาหลีเหนือในช่วงแรกของอาชีพนักการทูตของเธอ นอกจากนี้เธอยังมีประสบการณ์เป็นอย่างดีเรื่องความสัมพันธ์สหรัฐเกาหลีเหนือและประเด็นเรื่องนิวเคลียร์เธอเป็นสมาชิกคนสำคัญของเกาหลีเหนือในการเจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐเธอเป็นลูกบุญธรรมของนายแชยองริมอดีตนายกรัฐมนตรีเกาหลีเหนือเธอเคยไปศึกษาในจีนออสเตรียและมอลตา การแต่งตั้งรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐเตือนว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมการสำหรับการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งที่ 7 และสหรัฐจะผลักดันให้สหประชาชาติใช้มาตรการลงโทษเพิ่มเติมหากว่าการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เกิดขึ้นจริง